สวัสดีครับ เมื่อกดงานครบ 60 ครั้ง กดมุมขวาล่างคำว่าของฉัน แล้วไปกดเช็คอินนะครับทำทันทีหลังจากทำงานเสร็จนะครับ อย่าออกแอปแล้วเข้ามาใหม่ ไม่งั้นไอ้ติ๊กถูกที่เราติ๊กไป 3 วัน มันจะไปเริ่มอันแรกนะครับ ให้ทำติดต่อกัน 7 วันแล้วเราจะได้เงิน28 บาทเข้าบัญชีฟรีเมื่อทำครบ 7 วัน ส่วนกดลุ้นหวยถ้าไม่เติมเงินเลย 3 วันก็กดได้ 1 รอบนะครับ ทุกครั้งที่เติมเงิน 100 ลุ้นหวยได้100คะแนน 1 ครั้งนะครับ เติมสูงสุด 500 ต่อวันลุ้นหวยได้ 500 นี่กดตรงนี้เลย ดู เห็นไหมครับ กดเช็คอินเข้าไปมันจะติ๊กถูกให้เราอยู่แล้ว เราแค่กดยืนยันนะครับ กดด้านซ้ายมุมขวาล่างก่อน แล้วก็กดมุมบน ทีนี้นี่คือเช็คอินได้28 บาทเข้าอัตโนมัติเลยครับ ไม่ต้องไปขอแอดมินใด ๆ นะครับ ได้อัตโนมัติเลยนะครับ โอเค เงินถอน 100 ถูกหัก 5%นะครับ โอเคครับ คร่าวๆเนาะ โอเค